สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางกรมการศาสนานะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะจัดอบรมค่ะพระมหากษัตริย์กับการพระพุทธศาสนาและศาสนพิธีค่ะโดยที่มีนายชัยพลสุขเอี่ยมนะคะอธิบดีกรมการศาสนาเป็นประธานค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็มีคนมาร่วมอบรมนะคะถึงกว่า สี่ร้อย คนนะคะทั้งจากภาครัฐเอกชนรัฐวิสาหกิจและประชาชนค่ะซึ่งผู้เข้าร่วมเนี่ยก็จะได้มีการฝึกปฏิบัติการจัดพิธีพระกฐินได้สมพระเกียรตินะคะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดจากท่านอธิบดีกันค่ะ
การศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ได้จัดการอบรมนะครับการขอรับพระทานพระกฐินนะครับซึ่งเป็นงานจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับในส่วนของงานประเพณีกฐินพระทานที่ได้รับพระนามโปรดเกล้านะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมพระทานพระกฐินให้กับหน่วยงานและองค์กรต่างๆนะครับได้ไปทอดกฐินในวัดที่เป็นพระอารามหลวงประมาณสามร้อยกว่าวัดนะครับ ซึ่งทางกรมศาสนาเองก็ได้มีการอบรมขั้นตอนนะครับของการปฏิบัตินะครับตั้งแต่การขอรับกฐินพระทานที่กรมศาสนาพร้อมเครื่องบริวารกฐินต่างๆที่ได้รับประทานมานะครับแล้วก็ถึงวิธีกรรมนะครับในการที่จะไปจัดพิธีทางสงฆ์นะครับถือว่าเป็นการทบทวนนะครับแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับก็ถือว่าเป็นการให้ความรู้ที่เรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติการประเพณีส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องของการที่จะเป็นแนวทางในการสืบทอดศาสนาต่อไปครับ
ค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วนะคะวัดอารามหลวงเนี่ยที่ยังไม่มีเจ้าภาพในตอนนี้ก็มีถึง
ครับ
สามสิบเอ็ด แห่งด้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะสามารถติดต่อร่วมบุญได้นะคะตามรายชื่อที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เลยค่ะ
อา นี่ภาพ ภาพมาแล้วนี่
มาแล้วนะคะนี่
ท่านผู้ชมถ่ายภาพแคปหน้าจอเอาไว้ก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็ สามสิบเอ็ด วัดเลยนะฮะ
อ่ะหรือถ้าแคปไม่ทันไปดูใน Facebook ของเราได้อ่าเราก็มีข้อมูลนะคะใน
ใช่นี่
Facebook นะคะ The People Show ค่ะ
พระอารามหลวงที่ยังไม่มีผู้แจ้งความประสงค์ขอพระราชทานผ้าพระกฐิน
อ่าใช่
สามสิบเอ็ด วัด
ค่ะ
อ่า นะครับ
สามารถติดต่อไปได้ตามรายชื่อที่ปรากฏเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ครับ